ก็ขอเจริญสุข เจริญพรเจริญสุขสวัสดี ญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เป็นวาสนาเป็นบารมี ที่เราท่านทั้งหลาย ได้ดูได้ยินได้ฟังเป็นบุญหูบุญตา ได้ไขวาจาเป็นบุญปากได้อุปถัมภ์อุปถากเป็นบุญจิตบุญใจ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2564 เจ้าค่ะ
วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2564 ใกล้จะถึงวันโชคลาภแล้วอีกไม่กี่วัน เคยบอกไปก่อนหน้านั้น ฝันแม่นที่สุดคือตัวเรา แม่นที่สุดคือตัวเราเกี่ยวกับโชคลาภ แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้น ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นี่ก็ใกล้เข้ามาทุกทีทุกที ได้เห็นถึงสัจธรรมความเป็นจริงแล้วสัจจะก็คือความจริง ธรรมก็คือ คำสั่งสอนในทางพระศาสนาที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ล้วนแล้วแต่เป็นความสัตย์ความจริง หนึ่งไม่มีสองท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นก็ขอให้ควรให้กำลังใจ ศรัทธาญาติโยมทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดทั่วประเทศต่างประเทศทั่วโลก ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้กำลังใจขอส่งจิตส่งใจ ขอส่งพรขออ้างอิงพระรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดีใด ขออ้างอิงพระรัตนตรัยอำนาจพระรัตนตรัยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ เทพเทวาที่เป็นสัมมาทิฏฐิรักษาพระพุทธศาสนา คุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บารมีองค์ศีลองค์ธรรมบรรลุธรรมบดลธรรมบันดาลประทานพร บารมีหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ภูมิเจ้าที่แม่ธรณี ภูมิวัดภูมิวาภูมิบ้านภูมิเมืองปู่ย่าตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล เทพเทวาทั้งหลายระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีทุกทั่วจักรวาลนี้ คุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ บารมี คุณครูบาอาจารย์บารมีหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยบารมีหลวงปู่ดู บารมีหลวงปู่ทวดบารมีหลวงปู่โตบารมีหลวงปู่ฤาษีลิงดำ บารมีหลวงปู่สุข บารมีหลวงปู่ครูบาอาจารย์บารมีหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่วันหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบหลวงปู่สด หลวงปู่ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ที่นิพพานแล้วก็ดียังไม่ได้นิพพานก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บารมีองค์เทพเทวาสัมมาทิฏฐิตลอดทั้งเหล่านาคีนาโคนาคนาคานาคราช ผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลอภิบาลประทานพร คุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ อภิบาลประทานพรคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ ท่านที่ได้เอ่ยพระนามก็ดีไม่ได้เอ่ยพระนามก็ดีเอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีทุกทั่วจักรวาลนี้ โปรดเมตตาอภิบาลประทานพรขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง และขอให้ญาติโยมทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดทั่วโลกทั่วประเทศต่างประเทศในประเทศก็ดี ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดเจ็บเจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายข้อหายกินหายเวรหายภัย โสมังกดังเกวนังสันติโสมังกรยันติพุทธังธัมมังสังฆังเทวารักษาพุทโธธัมโมสังโฆเทวาเมตตาพุทโธธัมโมสังโฆเทวา ขอให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังแคล้วคลาดตลอดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังเทวาอาราธนานัง สาธุสาธุนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมตินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมตินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมติ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมตินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมตินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมตินะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมตินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมตินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมตินะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมตินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมติ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะปัจจคานเมติพุทโธธัมโมสังโฆเทวารักษาขออภัย สาธุสาธุสาธุนะเมติ นะเมติ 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 นะเมตินะเมตินะเมติ นะเมติ นะ เมติ สาธุสาธุบารมี ครูบาอาจารย์ปกปักรักษา ขอให้ท่านทั้งหลายปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงหายทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้ว ทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะตตาสาสานิ พุทธจารปริเกเตธรรมจารปริเกเตปัจเจกพุทธจารปริเกเตสังฆจารปริเกเตละขันตุสุลขันตุ สากตายาดาโกโสมังกรยานามา กาสากรยานามาโกโสมัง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 กรยามาโกโสมังกรยานามาโกโสมังกรยันติ เอกสมากรยามาโกโสมังกรยานามาโกเสกรยานามาโกเสมากรยานามาโกเสมากรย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 ามาโกยันตินะโมตัสสะแก้วอัวเป็นที่เพิงพันเตไม้เพิงเจ้าคุณเจ้าหน่วยสาม ขอให้เว้นหายหายเสียนี้ลีจะได้มาอยู่ข้างยิ่งเจ้าดอกจังใดอันว่าตนตัวเจ้าเป็นขางดวงประทีป จิตใจขอเป็นดังน้ำมันไต่หงเฮืองเกศาผมเกศเก่าต่างดอกมาลาประสงค์มือในศาลากระดังเทียนต่างไต อันว่าหูสองกำบูซาพุทธบาทเป็นดังเข่าตอกเจ้านางฝ่าวานสวยจากกูแก้วตาเฮี้ยงสองหน่วย ขอให้เป็นประตูประชีพไต่บูซาแก้วพยอดคุณแน่ทอนสากตากรยานามาโกสมากรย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 ันติ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทธังธัมมังสังฆังพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธายะ รักสมรักษาแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงโสมังกรายเยนากาโสมังกรยันตินามังนามี โสมังกรยันติน่าเป็นเศรษฐีโสมังกรยันติจงสำเร็จมั่งมีเงินทองแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาสิริโภคา ประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมจงสำเร็จสากรายนาโกโสมังกรยามาโกโสมังกรยันติพุทโธธัมโมสังโฆ ขอเทพเทวาทั้งหลายโสมังกรยันตินากาโสมังกรยันติปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนเหล่าเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายปกปักรักษาคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ปกปักรักษาท่านทั้งหลายแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยผู้ที่ได้ยินได้ฟัง ในวันนี้โสมังกรยันติสากตังเกวนังสันตังกรยานาอุกุโสมังกรยันติอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุ